นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม.2 คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ วันนี้ ก็เป็นวัน ขึ้น1 ค่ำ เดือน 10ญาติโยม เมื่อ 6 ปี ที่แล้ว นะคือปีพุทธศักราช 2553 ก็ได้ ทำพิธี รับวิชาพรหมจักรวาล นะซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดี นะปีที่แล้วนะปี 53 ซึ่ง 6 ปีมาแล้ว โดย กุลบุตรจักรวาลนะ บอกว่าให้ ทำพิธี รับวิชาพรหมจักรวาล ซึ่งก็มี ญาติโยม หลายท่านนะที่อยู่ร่วมกัน ซึ่ง เสียชีวิตไปแล้วก็มี ไม่ได้มาก็มี นะก็ไม่ได้มาสิเป็นส่วนมาก ได้ร่วมกัน โดยญาติโยมชยันโตนะอาตมาเองก็ ยก หนังสือ พระไตรปิฎก8 เล่มขึ้น อธิษฐาน นะโมพรหมจักรวาลังภวันตุเม นะโมพรหมจักรวาลังภวันตุเม การ รับวิชาพรหมจักรวาลนั่นแหละ ทำให้ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมา จนถึงปัจจุบัน นะก็ ขอใช้ พลังจักรวาล หรือพลังพรหมจักรวาลแผ่ เมตตา ให้กับทุกๆคน ที่ฟังรายการ แล้วก็ที่ กำลังประสบความทุกข์ก็ให้พ้นจากความทุกข์ ที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้ เกิดความสุขทวีคูณ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่ลำบาก ยากจนก็ขอให้พ้นจากความลำบากยากจน ผู้ มี ทรัพย์สินเงินทอง ก็ขอให้ มีเพิ่มเป็นทวีคูณ ได้สร้างบุญสร้างกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุคลา สัพเพอัตตภาวะปริปันนา สัพเพอัตตภาวะปริยาปนา อเวราอภยาปัชชา อนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอิทิโย สัพ เพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนาริยา สัพเพ เทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขียตานังปาริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะสัตตา อเวราอัพยาปัชชา อนีคา สุขียตานังปาริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา อเวราอัพยาปัช เพอุตรายะทิสายะสัตตา อาเวรา อัพยาปัชชา อานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตา อาเวราอัพยาปัชชา อานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตา อเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตา อาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะสัตตา อาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพ ทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะ สัตตาอาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายสัตตาอาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังบาริหารันตุ สัพเพปานา สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะปานาสัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ ภูตาสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ปุคลาสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อัตภาวปริยาปนา สัพพาอิทิสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโย สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ ปุริสา สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ อริยา สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยา สัพเพ ปุรัตถิมายะทิสายะเทวา สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะ มนุสสา สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกา อาเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขียตานังบาริหะรันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวรา สัพเพ ปัจฉิมะ สัพเพ ทักขินายะทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะอนุทิสายะ วินิปาติกาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะอนุทิสายะสัตตา สัพเพอนุตตรายะทิสายะ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ วินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะทิสายะ วินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ นะขอให้ มีความสุข นะปราศจากเวร ขอให้มีความสุข ปราศจากความโกรธ ต่อกันและกัน ขอให้มีความสุขปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ บริหารตน ทุกท่าน นะเมื่อวานนี้นะพรหมวิหาร ก็ได้กล่าว นะ ถึง ธรรมะ ที่ ศัตรูปรารถนา ศัตรูกระทำ ย่อมมาแก่หญิงและชายผู้มักโกรธ นะถึง7อย่างก่อนนะแล้วก็ตอนนี้ก็จะกล่าวต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน ไฟ นะท่อนฟืนที่ใช้เผาศพนะ ท่อนฟืนที่ใช้เผาศพ อันไฟติดทั่วทั้งสองข้าง ตรงกลาง เปื้อนอุจจาระเปื้อนคูถ ไม่ควรใช้เป็นฟืนในหมู่บ้าน ทั้งไม่ควรใช้เป็นฟืนในป่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวบุรุษบุคคลนี้มีอุปมาอย่างนั้น นะคนผู้มักโกรธ บัดนี้ ตัวเธอนั้น นะบัดนี้ตัวท่านนั้นเมื่อโกรธแล้วอย่างนี้ จักไม่เป็นผู้กระทำ คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเมื่อท่านโกรธตอบท่านก็จะเป็นผู้ชั่วช้าแม้กว่าบุรุษผู้โกรธ ท่านจัก ไม่ชนะสงครามที่ชนะได้ยาก ท่านจะกระทำธรรมที่ศัตรู กระทำนั่นแหละ แก่ตนด้วยตนเอง และท่านก็เป็นอุปมาเหมือนกับ ฟืนที่ใช้เผาศพ พระโยคีนั้นเมื่อพยายามอยู่นะเมื่อสืบต่ออยู่พยายามอยู่อย่างนี้ ถ้า ความ ขัดเคืองนั้น เข้าสงบ ข้อนั้นเป็นกุศล ถ้าความขัดเคืองนั้นไม่พึงเข้าสงบ ทั้งนั้น ธรรมใดๆของบุคคลนั้นที่เข้าสงบบริสุทธิ์ อันบุคคลระลึกถึงอยู่ย่อมนำความเลื่อมใสมา ก็ให้ระลึกถึงธรรมะนั้นๆ กำจัดความอาฆาตเสีย ด้วยว่า คนบางคนมีกายสมาจารสงบ ก็ความที่กายสมาจารนั้นสงบนั่นเอง ก็จะ เมื่อทำข้อวัดปฏิบัติ มากมาย ประชาชนจำนวนมาก ก็รู้ ส่วนวจีสมาจารมโนสมาจารไม่สงบ อย่าไปคิดถึง วจีสมาจารและมโนสมาจารของบุคคลนั้น พึงระลึกถึง การเข้าสงบกายสมาจารเท่านั้น คนบางคนวจีสมาทานนั่นเองเข้าสงบ และก็ความที่วจีสมาจารสงบระงับนั้นอันชนทั้งหลายรู้กัน เพราะว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ฉลาดในปฏิสถานตามปกติ เป็นผู้ อ่อนโยน เป็นผู้กล่าว ทักทายเป็นสุข หน้าตาบันเทิงใบหน้ายิ้มแย้มทักก่อน ย่อมสวดธรรมะด้วยเสียงอันไพเราะ กล่าวธรรมกถาด้วยบทพยัญชนะอันกลมกล่อม ก็ กายสมาจารมโนสมาจาร ของบุคคลใดไม่สงบ ก็ไม่ อย่าไปคิดถึงกายสมาจารและมโนสมาจารเหล่านั้นของบุคคลนั้น พึงระลึกถึงแต่เฉพาะ ความเข้าสงบของวจีสมาจารเท่านั้น คนบางคนมโนสมาจารเท่านั้นสงบระงับ แล้วก็ความสงบระงับ ความที่บุคคลนั้นมีวจีมโนสมาจารสงบระงับนั้น ปรากฏ ในชนทั้งปวงในเวลา ทำการไหว้ที่พระเจดีย์เป็นต้น ที่ว่า บุคคลใดมีจิตไม่สงบ บุคคลนั้น เมื่อไหว้เจดีย์หรือต้นโพหรือพระเถระก็ไม่ไหว้โดยเคารพ ก็จะนั่ง มีจิต ซัดสาย นั่ง สับสายในมณฑลแห่งการฟังธรรม แต่บุคคลนี้มีจิตสงบ เกิดศรัทธาไหว้โดยเคารพ มีจิต มีโสตะตั้งลงฟังถือเอาอัฏฐะ กระทำความเลื่อมใสแห่งจิตให้ปรากฏด้วยกายวาจาฟังธรรม ฉะนั้น บุคคลบางคนมีกายสมาจารสงบ กายวจีสมาจารไม่สงบก็อย่าไปคิดถึง กายสมาจารวจีสมาจารของบุคคลนั้น ให้ระลึกถึงความเข้าสงบแห่งมโนสมาจารเท่านั้น ระงับ ความขัดเคืองอ่ะญาติโยมวันนี้ เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยมนะ เป็นบันไดใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมญาติโยมนะ ก็รอช่างอยู่นะยังไม่ได้ทำแต่ก็จะต้องทำก็ร่วมทำบุญได้ตลอด แล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลมณีพระศรีอริยเมตไตรนะก็ร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะ ญาติโยมไอนะ ร่วมทำบุญนะญาติโยมในการพิมพ์หนังสือนะ ตำราของครูบาชัยวงศาพัฒนา นะ 1,000 เล่มเล่มละ100 บาทแล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธมงคลญาติโยม ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการสร้างสถานีชาวศิวิไลนครศิวิไลนะตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีฑาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กันญาติโยมนะ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาล รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยม ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์ นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปาทวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวัน พรุ่งนี้ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้ เจริญพร